สวัสดีครับ วันนี้จะเป็นการบวกลบเศษส่วน เป็นคลิปที่2นะครับ โอเค ผมจะมาแนะนำการบวกนะครับ ด้วยการ มองอีกแบบหนึ่งแล้วกัน โอเค ทีนี้ คราวก่อนเนี่ย ผมสอนเรื่องการบวก แต่ว่าเราจะใช้การคูณไขว้ใช่ไหมครับ แต่วันนี้เราจะ ใช้อีกวิธีหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะบวกเนี่ยเราพิจารณาก่อนนะครับว่า ตัวส่วนเนี่ยมันมี เลขอะไรบ้าง ในกรณีนี้ก็จะมี เลข 3 กับเลข 5 นะครับ เราเขียนไว้ก่อน โอเค ทีนี้ เอา ตัวนี้ตัวเดิมกลับมาก่อน แล้วเราก็ดูว่า เฮ้ย ตอนนี้เรามีเลข 3 แล้ว แต่อะไร แต่แล้วเราก็มามองที่กล่องนะครับ มันยังขาดเลขอะไรอยู่ เลข 5 ใช่ไหมครับ แล้วก็ เอา 5 ส่วน 5 มาคูณ โอเค บวกก็เอามาเหมือนเดิม ถ้าตรงนี้เป็นลบเราก็ อะไร แล้วก็เอาเครื่องหมายลบมานะครับ 4 ส่วน 5 หยิบมาเหมือนเดิม ทีนี้เอาอะไรมาคูณ เราก็มาดูว่า เนี่ยมีเลข 5 แล้ว แต่ยังขาดอะไร แต่ยังขาดเลข 3 นะครับ เราก็เอาเลข 3 มาคูณ คูณเสร็จก็บวกกันตามปกตินะครับ เป็น 10 ส่วน 15 บวกกับ 12 ส่วน 15 แล้วก็คำตอบสุดท้ายก็จะเป็น 22 ส่วน 15 ทีนี้มาดูแบบ 3 ตัว ทำยังไงแบบ 3 ตัว ทำเหมือนเดิมนะครับ เอา อะไร เอาผมลบด้านล่างก่อน มันรบกวนสายตา เอา ตัวส่วนมากองกันไว้เหมือนเดิม ครับ มีอะไรบ้าง 2 3 แล้วก็ 5 โอเค 1 ส่วน 2 ดึงมาเหมือนเดิม ทีนี้เราก็วิ่งไปดู ในกล่อง ตอนนี้ไอ้ก้อน1ส่วน 2เนี่ยมันมีเลข 2 อยู่แล้ว แต่ยังขาดเลขอะไร เลข 3 กับเลข 5 เอามาให้ครบ นะจ๊ะ โอเค ต่อไปก็เป็นเครื่องหมายบวก 2ส่วน 3 มาเหมือนเดิม แต่ทีนี้ตอนนี้เรามีอะไร เรามีเลข 3 แล้ว เลขอะไรหายไป เลข 2 กับเลข 5 แล้วก็เอามา ก็บวก 4ส่วน 5 ดึงมาก่อน โอเค แล้วก็หาตัวมาคูณ ตอนนี้เรามีอะไร เรามีเลข 5 แล้วก็วิ่งไปดูที่กล่อง เลขอะไรขาดครับ เลข 2 กับเลข 3 แล้วก็เอามาคูณเป็น2ส่วน2คูณกับ3ส่วน3แล้วก็คูณกันตามปกติแล้วก็สังเกตอะไร สังเกตว่าตัวส่วนมันมีประกอบด้วยเลข2 3 5ไอตัวที่2ไอก้อนที่2ก็เหมือนกันก็เป็น2 3 5ตัวที่3ก็เป็นอะไร2 3 5ทีนี้ก็เหลือแค่อะไรครับ ก็แค่เอาเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนแล้วจับบวกกันก็จะได้คำตอบวันนี้ก็มีแค่นี้ครับขอบคุณครับ